สำหรับการต่ออายุรหัสวิธีที่สองนะคะ หรือการรีเซ็ตรหัส ให้เข้าไปที่การบริหารระบบการจัดการสิทธิผู้ใช้เลือกอบทเลือกผู้ใช้นะคะ ค้นหาชื่อคนที่เราต้องการแก้ไขกดที่แก้ไขชื่อผู้ใช้ จะสังเกตเห็นว่า รหัสผู้ใช้ยังเหมือนเดิมนะคะ อีเมลด้านล่างยังเหลือคงเหลือเหมือนเดิม แล้วกดรีเซ็ตรหัสค่ะ กดยืนยันนะคะ สำหรับวิธีนี้เราจะใช้รหัสของผู้ที่อยู่ในกลุ่ม ผู้ใช้ที่อยู่ในกลุ่มผอ.กองคลังนะคะ หลังจากรีเซ็ตรหัสแล้ว ให้เข้าไปเอารหัสผ่านชั่วคราวในอีเมลที่เราแจ้งไว้ตอนรีเซ็ตรหัสนะคะ เสร็จแล้วนำรหัสผ่านดังกล่าวมากรอกเพื่อเข้าระบบนะคะ ให้กรอกรหัสผู้ใช้ รหัสผ่านจากนั้นกดเข้าสู่ระบบค่ะ ระบบจะขอยืนยันอีเมลอีกรอบหนึ่งนะคะ เมื่อเรายืนยัน อีเมลอีกรอบหนึ่ง ระบบจะส่ง โอ ที พี ไปยังอีเมลให้เราไปเอา โอ ที พี กลับมายืนยันที่ระบบอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้น เราก็จะกำหนดรหัสผ่านใหม่นะคะ เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ